สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูนุชจะพาไปแอ่วโป่งน้ำร้อนบ้านยางปูโต๊ะอำเภอเชียงดาวเจ้า ซึ่งวันนี้มามืดค่ำนิดนึงนะคะ มาช่วงเวลาหกโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ หลังออกกำลังกายช่วงเย็นเสร็จสำหรับใครที่อยากมาเช็คอิน ปักหมุดมาที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าดอยเชียงดาวได้เลย ที่นี่คือบรรยากาศดีมาก ใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ มีบ่อน้ำร้อนให้แช่หลายบ่อเลยค่ะ ทุกคนจะเป็นบ่อปูนซีเมนต์นะ ซึ่งความพิเศษก็คือแต่ละบ่อมีอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันค่ะทุกคน แต่ก่อนแช่เราต้องไปปรับอุณหภูมิที่น้ำเย็นก่อนนะ น้ำเย็นก็คือลำธารที่ติดเลยจ้า ซึ่งปกติส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบแช่น้ำร้อนเลยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้มาแช่เพราะว่าปวดกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายสุดๆ ช่วงนี้คือทำฟิตเนสหนักมากๆเลยต้องมาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันหน่อยค่ะทุกคนไม่งั้นตึงเกินเดินไม่ไหว ใครที่มาเชียงดาวอย่าลืมแวะมาโป่งน้ำร้อนบ้านยางปูโต๊ะดูนะคะทุกคน ใกล้ชิดธรรมชาติ แถมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจ้า